หลายคนอาจจะได้ติดตามนะเพราะว่าเป็นข่าวใหญ่เลยในเรื่องของการแชร์ลูกโซ่เป็นคดีแบบมีการเอามาระดมทุนอะไรกันต่างๆ
อืม ใช่เรียกว่าแชร์ลูกโซ่นี้นี่คือแบบเป็นกองทุนใหญ่เลย
ใช่และประเด็น
ระดับหลายพันล้าน
โอ้แล้วประเด็นอันนี้เนี่ยคือมันมีผู้เสียหายหลายรายมากๆคือมูลค่ามันค่อนข้างสูงและหนึ่งในคนที่มีการเอี่ยวในเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ อืม
คือคุณพิ้งกี้ สาวิกา
อา
หลายคนได้ติดตามก็ตกใจเลยนะ
ค่ะ
อุ้ยทำไมแบบว่าเกี่ยวในเรื่องนี้แล้วแบบมีการแบบเข้าคุกหรืออะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ก็กลายเป็นว่าเป็นอุทาหรณ์นะสำหรับเรื่องราวนี้เลย
ค่ะ
ทีนี้ดิฉันนะคะจะมาไล่เลียงแล้วก็เหมือนเล่าแบบกระชับให้ฟังแล้วกันเนาะว่าเรื่องราวของคุณพิ้งกี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะเรียกว่าเป็นเรื่องราวแล้วก็ช็อกวงการบันเทิงอยู่แล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของคุณพิ้งกี้ สาวิกาไชยเดชค่ะนักแสดงชื่อดังในวัย 36 ปีที่ถูกคุมตัวเข้าเรือนจำหลังจากที่มีความเกี่ยวข้องกับการหลอกลงทุน FOREX3D นั่นเองค่ะโดยจำเลยที่1นะคะก็คือพี่ชายของคุณพิ้งกี้เลยมีส่วนเกี่ยวข้องในการเป็นกรรมการในบจก.ค่ะและจำเลยที่2ก็คือคุณพิ้งกี้เองมีส่วนในการเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงชักชวนให้ลงทุนอะไรต่างๆอันที่3นะคะจำเลยที่3ก็คือคุณแม่ของคุณพิ้งกี้นางสริญญาชัยเดชอายุ 63 ปีก็รู้จักกับคนมากมายทั้งในวงการแล้วก็นอกวงการก็มีการชักชวนคนให้มาหลอกลงทุนเช่นกันก็เลยแบบเสียหายเยอะ
ค่ะ
โดนเยอะนะคะสำหรับเรื่องราวนี้ซึ่งนอกจากนี้ค่ะพนักงานอัยการสำนักอัยการคดีพิเศษ 4 ก็ยังได้ยื่นฟ้องผู้ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสิ้น 19 รายด้วยกันในความผิดฐานโดยทุจริตโดยหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนแล้วก็ร่วมกันฉ้อโกงค่ะซึ่งในวันที่ศาลนะคะนัดตัดสินเนี่ยคุณพิ้งกี้แล้วก็คุณแม่เนี่ยได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดินเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวค่ะแต่ในเวลาต่อมาศาลอาญาก็พิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาต่างๆแล้วแล้วก็พฤติการแห่งคดีก็เห็นว่าข้อหาเนี่ยมีอัตราโทษที่สูงนะคะแล้วก็ค่าเสียหายตามฟ้องก็มีจำนวนมากกรณีมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าหากอนุญาตให้มีการปล่อยตัวแล้วเนี่ยจำเลยที่2กับจำเลยที่3ก็น่าจะหลบหนีจึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวยกคำร้องแล้วก็คุมตัวเข้าเรือนจำทัณฑสถานหญิงกลางทันทีค่ะและนอกจากนี้นะคะปปงเนี่ยก็ยังได้อายัดแล้วก็ยึดทรัพย์สินได้อีกมูลค่ากว่า 230 ล้านบาทไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่ดินทองรูปพรรณแล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆเพื่อเยียวยาให้ผู้เสียหายในขั้นตอนอื่นต่อไปค่ะและหลังจากที่พิ้งกี้ สาวิกานะคะได้เข้าไปอยู่ในณทัณฑสถานหญิงกลางแล้วในช่วงวันแรก 19 สิงหาคม 2565 ก็ไม่มีใครเข้ามาขอเยี่ยมอะไรคุณพิ้งกี้นะคะแล้วก็คุณแม่เลยหลายคนจะสงสัยว่าทำไมเนื่องจากว่าทางกฎของทัณฑสถานเนี่ยเขาต้องปฏิบัติที่ว่าเมื่อมีการรับผู้ต้องขังใหม่จะต้องดำเนินการกักตัวเป็นเวลา 5 วันตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกค่ะเข้าเยี่ยมแม้กระทั่งทนายความเพราะว่าต้องรอให้ครบกำหนดการกักตัวเพื่อสังเกตอาการก่อนนั่นเองซึ่งในวันแรกที่เข้าไปในเรือนจำเนี่ยก็มีลักษณะอาการเครียดเล็กน้อยเนาะแล้วก็สามารถปรับตัวได้และมีการให้กำลังใจกันและกันระหว่างคุณพิ้งกี้กับคุณแม่ด้วยค่ะ